วันนี้ผมจะเอาหูฟัง Bluetooth ทั้ง สอง รุ่นที่ผมได้ไปลองใช้มา มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผม Soundpeats Wing ทู กับ Soundpeats GoFree ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมจะเลือกเพลงต่างๆ มาให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เอาไปฟังระหว่างวันได้ช่วงตอนออกกำลังกายได้ และก็ยังมีการแบ่งปันข้อมูลที่ผมได้ลองใช้รองเท้าวิ่งและอุปกรณ์ต่างๆ ให้ทุกคนได้เอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อทั้งรองเท้าวิ่งและอุปกรณ์ต่างๆของตัวเองได้นะครับผม ช่วงท้ายนะครับก็ยังมีการร่วมตอบคำถามท้ายคลิปนะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะจะมีโอกาสได้รับผลิตภัณฑ์จาก Sneaker Club by Always Dry นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้านะครับ ก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้หลังจากที่ได้ฟังเพลงตัวอย่างที่ผมได้เลือกไว้ให้ทุกคนฟังนะครับ ก็สามารถไปติดตามฟัง ก็สามารถไปติดตามฟังได้ที่ Spotify เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะสร้าง playlist เลือกเพลงต่างๆ ไว้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเอาไว้ออกกำลังกาย เพลงตอน relax ตอนทำงานไปติดตามที่ Spotify ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงหูฟัง สอง รุ่นนี้นะครับผม Soundpeats Wing ทู กับ Soundpeats GoFree ครับผม มาเล่าให้ฟังถึงเจ้า Wing ทู ก่อนนะครับ สังเกตจากกล่องแล้วเนี่ย ก็เป็นหูฟังที่ดูพรีเมียมมากๆนะครับ จากค่าย Soundpeats นะครับ พอแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเคสที่เป็นรูป โลโก้ของ Soundpeats เขานะครับ ก็จะเป็นแบบดำด้านนะ แล้วก็จะมีโลโก้สีดำเงาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายดึงเอาห้อยๆได้ด้วยนะนะครับ ขนาดดีกระทัดรัดประมาณนี้นะครับ ประมาณเท่านี้นะ น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะ แล้วก็จะมีรูชาร์จที่เป็นชาร์จแบบ Type C นะครับ ก็น่าจะชาร์จเร็วได้ด้วยนะครับ เปิดมามี Bluetooth อันนี้เลยนะครับ ทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถึงสเปคของเจ้าตัว Wing ทู กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็จะเป็น earbud นะ ผมชอบ earbud อยู่แล้ว earbud จะเป็นแบบที่ไม่ได้ยัดรูหูเข้าไปที่มันอื้อๆนะ earbud แล้วก็จะมีตัวส่วนของ hook นะครับ หรือว่าห่วงด้านหลังที่เอาไว้คล้องหูนะครับ จะเป็นระบบสเตอริโอ นะครับ ระบบสเตอริโอซึ่งเสียงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็จะมีส่วนของเรื่องของ game mode นะครับ และสามารถเล่นติดต่อกันได้ แปด ชั่วโมง หรือว่าถ้าใส่เคสชาร์จเนี่ยสามารถเล่นต่อได้ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ และก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ ทั้ง iOS Android นะครับ มีส่วนของตัวระบบที่สามารถแตะเพื่อ control ตัวเสียงและการปฏิบัติงานต่างๆได้นะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าใช้งานยังไงหลังจากที่ไปลองใช้มาแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะทั้งวิ่งทั้งเข้ายิมทั้งปั่นจักรยาน มีระบบ sweat proof นะครับกันเหงื่อนะครับ แต่อาจจะใส่ลงน้ำไม่ได้นะ แต่ใส่ออกกำลังกายได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันแบบนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ ราคาเท่าไหร่รู้ไหมแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้าหูฟังอันนี้เอาไว้ให้ด้านล่างนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่า หลังจากที่ได้เอาไปลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ได้เอาไปลองใส่วิ่งมานะครับ สิ่งที่ประทับใจสิ่งแรกบอกเลยว่าคือระบบเสียงสเตอริโอที่เขาใส่มาในหูฟังในราคาระดับไม่ถึงพันบาทในรุ่นนี้เนี่ยเหลือเชื่อมากนะครับ ปกติแล้วผมใช้หูฟังที่ระดับไม่ถึงพันเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือพวกเสียงกลางที่ชัดเจนนะครับ เสียงพูดที่ชัดเจนนะ แต่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสนะ แต่เจ้า Wing ทู นี้ย่านความถี่ที่เป็นเสียงเบส อย่างฟังเพลงฮิปฮอปฟังเพลง อี ดี เอ็ม ฟังเพลงที่มันสนุกสนุกให้เราได้วิ่งนะ ก็จะได้รับถึงเสียงเบสที่ค่อนข้างครบถ้วนนะ แต่อาจจะไม่ได้แน่นตึ๊บมากนะ แต่มีเสียงเบสขึ้นมาดีนะครับ
On that lean, came from with the cream, sipping on that lean, came from with my team, sipping on that lean, came from with the cream.
เพลงป๊อปเพลงแจ๊สฟังลื่นหูแน่นอนนะครับ อย่างหนึ่งหูฟังแบบ earbud ผมชอบนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเพราะว่าเวลาผมใส่พวก in-ear ที่มันอุดเข้าไปในหูเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ แต่ earbud เนี่ยจะไม่ได้ถึงขนาดยัดเข้าไปในหูมาก ถือว่าเป็นประเภทหูฟังที่ผมชอบนะครับ เวลาเราใส่ออกกำลังกายเนี่ยหูฟังที่มันมีตัว hook ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ ผมรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะครับก็โอเคเลยนะ รัดเข้าไปเนี่ยก็รัดเวลาวิ่งมาวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยก็จะไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกนะเวลา earbud เนี่ย earbud มันเป็นแบบนี้ที่ไม่ได้ยัดเข้าไปในหูนะ ก็จะให้การเสียงมันออกตรงนี้นะครับ ก็ยังให้คุณภาพเสียงที่ดี แล้วก็ยังไม่ได้อุดรูหูเราจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ถือว่าโอเคนะ กับหูฟังแค่ระดับไม่ถึงพันแล้วก็ใส่ออกกำลังกาย ใส่ไปปั่นจักรยาน ใส่ไปวิ่งได้ มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามทั้งหมด สอง คลิปนะครับ คลิปแรกเป็นคลิปที่ผมมาเล่าให้ฟังถึง Reebok Six Kinetica เวอร์ชันสาม นะครับผม รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามอยู่ตามหน้าจอนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้มีคนช่วยหมุนอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วเป็นปิกาจูนะ ปี อ่ะ อันรอบนี้เป็นอะไร ขอเชิญน้องไอริมาร่วมสปินให้ครับผม อ่า มาแล้วค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะ
โนไว้ค่ะ
วันนี้เป็น Snow White นะครับผม อ่า วันนี้มาในธีม Snow White Snow White พร้อมที่จะ กด กดหรือยังคะ
ขอพูดนิดเดียวก่อนนะคะ
โอเค หมุนตัวก่อนนะคะ ระวังตกนะคะ
พูด
โอเคค่ะ โอเคค่ะ อ่า ยังไงพร้อมแล้วนะคะ อ่า โอ้โห ลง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  อ่า
คุณพ่อรับค่ะ
อ่า คุณพ่อลงค่ะ หมุนนะคะ หมุนแล้วนะคะ อ่า หมุนเลยค่ะ
เป็นมัดนี้มันเตะหมดค่ะ
โอเค เมื่อกี้แบตหมดนะคะ อ่า กดนะคะ
นะคะไอ้
อืม ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ อา
เสีย่สีแดงแล้วนะคะ
คุณม่อนธนุษเอกนะครับผม อ่ะ ตบมือ อ่า ตบมือค่ะ โอเค ยินดีด้วยนะครับ คุณม่อนค่ะ
คุณครูได้ยินเสียง
<laughs> โอเคเอ้ยเดี๋ยวตก
คุณ
เดี๋ยวตก
ค่ะ
เดี๋ยวตก ไอรีเดี๋ยวตกอ่ะเดี๋ยวมาหมุนอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
คุณพ่อ
อ่า ค่ะ สโนไวท์พร้อม
ยอดที่สองที่เมื่อกี้ยอดที่หนึ่งนะคะยอดที่สองนะคะ
โอเค อืม โอเค รอบที่สองแล้วนะคะ โอเค อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ผม
ผู้หญิงที่พูดค่ะ
อ่า เล่าถึง Nimbus กับตัว Novablast สาม ที อาร์ นะครับ รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถาม อยู่ตามหน้าจอคลิปนี้จะมีคนที่ร่วมตอบคำถามเยอะหน่อย
เฮ้ มามาจะมาไข่ออกมา
อ่า ป๋าเอาออกมาให้เองค่ะ โอเค อ่า พร้อมนะครับ พร้อมหมุนนะ อ่า ไอริหมุนนะคะ สโนไวท์หมุนค่ะ ไม่ต้อง
ดูนะคะ
ปุ๊บ โอเค ผู้โชคด
ที่เมื่อกี้ท้าสีแดงนะคะ
ี ของคลิปนี้ได้แก่ อื้อหือ ใคร โอเค คุณกฤษนะครับ อ่า ต่อนั่นเอง น่าจะเป็นต่อนะครับ อ่า ยินดีด้วยตบมือค่ะ อ่า โอเค อ่า อย่างนั้นก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ยังไงให้กดอะไรนะ ให้กดไลค์ใช่ไหม ยังไงกดไลค์ให้กับทางน้องไอริกับคุณพ่อด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปครั้งหน้านะ เดี๋ยวกลับไปพูดถึงตัว Soundpeats GoFree นะครับผม อ่า บ๊ายบาย แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ ค่ะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ กลับไปที่ Soundpeats
ในวันนี้แต่ช่วยเอลซ่านะทุกคน
GoFree นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ชุดเอลซ่านะทุกคน คราวหน้าเดี๋ยวเจอเอลซ่าแน่นอนครับผม บ๊ายบาย ส่วนการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแตะแตะนะครับ การเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการแตะทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวผมจะพยายามจะทิ้งลิงก์การใช้งานไว้ข้างล่างไว้ให้ด้วยนะครับ แต่นะครับอันนี้แค่หูฟังตัว Wing ทู นะ เดี๋ยวจะมาไล่ฟังนะว่าเจ้าตัว Go Free นี้เป็นยังไงบ้างติดตามชมนะครับผม มาถึงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เจ้า Go Free นะ ถือว่าเจ้า Go Free นี่ก็จะเป็นตัว up level ขึ้นมาจากเจ้า Wing ทู อีกนิดนึงนะครับ วิธีการใช้งานคล้ายๆกันมีห่วงคล้องตรงหู เวลาวิ่งเวลาอะไรเนี่ยก็จะไม่หลุดนะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ผมชอบนะ เดี๋ยวไงมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าหน้าตาของเวลาแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเคสแบบนี้ แต่อาจจะเคสเขาอาจจะใหญ่กว่าเจ้า Wing ทู ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ เราไม่ค่อยได้พกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะ เวลาใส่เอาไปออกกำลังกายก็ใส่เข้าหูเลยนะครับ อันนี้เป็นสีดำแบบสีดำด้านพรีเมียมมากนะ แล้วก็มีโลโก้ Soundpeats อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเปิดเข้ามาก็เป็นแบบนี้ โอ้โห มันแบบ พรีเมียมมากๆนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยก็จะทำเป็นแบบนี้นะ ดูพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ เขาก็จะมีตัวปุ่มๆด้านหลังเอาไว้ถ่วงน้ำหนักหูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวที่ เอาไว้แตะเซ็นเซอร์ที่เอาไว้แตะว่า control ตัวเพลงรับส่งรับสายนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ดูพรีเมียมมากๆนะครับ ใส่เข้าไปในหู อันนี้ใส่ง่าย ผมว่ารุ่นนี้ใส่ง่ายกว่าตัว Wing ทู นะ สวมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้ อาจจะคนที่อาจจะไม่ชินนิดนึงมันมีเหมือนมีปุ่มตรงนี้อยู่ข้างหลังหูนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่า ใส่แล้วอาจจะไม่กระชับหูเท่ากับตัว Wing ทู นะ เพราะ Wing ทู เหมือนมีตัวเกี่ยวหูแบบแน่นกว่า แต่อันนี้อาจจะดูแน่นน้อยกว่านะครับ ตัว GoFree เนี่ยก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม เหมือนกันนะครับ แต่ฟังก์ชันของเขาจะแตกต่างจากเจ้า earbud ของ Wing ทู นะ เพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Open Ear นะ อันนี้จะไม่มีอะไรที่เข้าไปอยู่ในหูเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไม่ได้ฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาเราวิ่งเราก็สามารถได้ยินเสียงรอบข้างผ่านทางหูเราได้ปกติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งอยู่หรือปั่นจักรยานอยู่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องรถมาข้างหลังหรือใครมาข้างหลัง เสียงรอบข้างเรายังได้ยินอยู่เหมือนเดิม อันนี้ชอบมากๆนะครับ High Res น่าจะเป็น High Resolution ของระบบ Quality เสียงเขาดีมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้เข้าไปยัดอยู่ในรูหูตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยนะครับ ยิ่งใส่สองข้างนะ เสียงโคตรดี เสียงดีมากๆนะครับ แต่ราคาตามมาแบบสมเหตุสมผลนะ เพิ่มขึ้นมาอีกหลักร้อยนะ ตกผมเช็คในเว็บ Lazada Shopee นะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะ เพิ่มตังอีกไม่ถึงพันนะ ก็ยังได้ตัวหูฟัง Open Ear แบบนี้นะครับ เสียงดีมากนะครับ ย่านฟังเพลงป๊อป เพลงแจ๊ส เพลง อี ดี เอ็ม เพลงฮิปฮอป ดีทุกประเภทนะครับ
I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a team. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a team.
ดีดีมากๆนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะเรื่องของเวลาเราใส่วิ่งเนี่ย มันอาจจะไม่กระชับหูเท่ากับตัว Wing ทู นะ เพราะ Wing ทู เนี่ยเขาจะมีตัวห่วงที่อาจจะดู รัดกระชับมากกว่าอันนี้ Wing ทู นะครับ และอันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้มันก็จะมีแบบอาจจะมีไอ้ตัวตรงเนี้ยติ่งๆตรงเนี้ยที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะคนไม่ชินอาจจะรำคาญ แต่อย่างที่บอกนะคุณภาพเสียงโคตรดี <laughs> ดีมากๆนะครับ กับราคาแค่พันกว่าบาทไม่ถึง สองพัน แล้วได้หูฟังระดับนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้าหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ไปให้ทุกคนได้ไปลองเช็คสเปคต่างๆเองนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงประกอบภาพของเจ้าหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ แล้วก็ตอนที่ผมไปลองใส่วิ่งมานะครับ เพลงพวกนี้เป็นเพลงที่ผมเลือกไว้แล้วก็ใส่เข้าไปอยู่ใน Spotify Playlist นะครับ ยังไงไปติดตามฟังดูได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวฟังเพลงเสร็จมาตอบคำถามประจำคลิปนี้กันนะครับผม
Yeah, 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 like that.
ถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าระหว่างหูฟังสองรุ่นนี้นะครับเจ้าไม่ถึงพันนะเจ้า Wing ทู กับ Go Free นะครับของค่าย Soundpeats นะเท่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยคุณชอบ หูฟังอันไหนมากกว่ากันนะครับผมสามารถพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะเรายังไม่ให้หูฟังนะเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ก่อนนะครับก็จะให้ผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้าจาก Sneaker Club by Always Dry นะครับยังไงตอบคำถามเข้ามาได้นะว่าชอบรุ่นไหนนะระหว่าง Wing ทู ที่ไม่ถึงพันกับ Go Free ที่พันกว่าบาทไม่ถึง สองพัน ดีทั้งคู่นะครับผม ไม่เชื่อไปลองฟังดูได้นะ จริงๆดีจริงๆนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ของหูฟังทั้งสองรุ่นนี้เอาไว้ด้านล่างนะไปเช็ครายละเอียดเอาได้นะครับผมมีหูฟังของ Soundpeats รุ่นอื่นๆอีกนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังวันนี้คงยัดอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมีรุ่นอื่นๆที่ดีกว่านี้อีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับผม อย่างนั้นวันนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปข้างหน้าครับ สวัสดีครับ